ผมมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเรื่อง เรื่องเล่าเก่าอ่ะคือคอนเทนต์เก่ามันใช้ไม่ได้แล้ว
อืม
คือ
อืม
คือคอนเทนต์เดิมมันมัน obsolete แล้วอ่ะ มันมันไม่สามารถที่จะเอามา
อา
ใช้คำว่าหลอกนักลงทุน <laughs> ได้ได้ได้ดีเท่าเดิมแล้วถามว่ามันยังพอมีไหมผมคิดว่ามันมีแหละเพราะว่าคนที่ยังไม่เคยผ่านประสบการณ์ ที่เข้ามาเนี่ย ก็อาจจะ ถูกมีถูกหลอกบ้างอะไรบ้างเนี่ยผมคิดว่ามันจะมีนะแต่ว่ามันจะไม่ได้แบบไฮป์จนทำให้ผลักดันราคาแล้วแล้วก็เครื่องมืออันนึงที่ผมคิดว่ามันจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้นักลงทุนที่เป็นนักลงทุนหน้าใหม่ ได้เนี่ยก็คืออย่างง่ายๆเนี่ยอย่าง Spot Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยนักลงทุนแล้วเขามองว่าถ้าสมมุติว่าจะไปลงเองเงี้ยเขาไม่มั่นใจเนี่ยเขามาทางนี้ดีกว่ามันมันมีเครื่องมือที่เริ่มที่จะเสริมเข้ามาช่วยได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นผม ผมมองว่าคนก็มีความพยายามที่จะ exploit ตามปกติแหละแต่ว่า ภูมิคุ้มกันของคนที่ผ่านในไซเคิลที่แล้วเนี่ยเขาเห็นเขาเริ่มเข้าใจอะไรบางอย่างแล้วก็ ประประกอบกับสิ่งที่อาจารย์พิยะพูดนะผมผมมองว่าอย่างนี้ว่า หลายๆอย่างที่มันถูกพัฒนาในฝั่งของตัว Bitcoin เนี่ยมัน มันเริ่ม มันเริ่มเห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับเพราะผมคิดว่ามันอาจจะมีการใช้งานจนเป็นรูปธรรม พอที่จะ ให้คนเนี่ยเข้าใจได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของราคาเนี่ยมันมีอะไรอยู่ตรงนั้น เขาน่าจะเริ่มได้เห็นคำว่า Internet of Value จริงๆจากจากรอบนี้แหละคือรอบที่แล้วเนี่ย ภาพของมันเนี่ยมันก็ยังกลายเป็นเรื่องของ การเหมือนการพนันที่แบบว่าเออคุณก็มาเก็งเอากำไรเอาเอาราคาที่มันสูงล่าสุดเนี่ยผมก็ยังเห็นมีคนที่มาโพสต์ว่า เหมือนเหมือนแบบ เด็กน้อยที่ที่เห็นเรื่องของราคาเก็งของราคาแต่แต่เขาจะไม่ได้เข้าใจเลยว่าจริงๆแล้วคนกลุ่มนี้มีความหนักแน่นแค่ไหนที่แม้กระทั่งราคาขนาดนี้เนี่ยคือเขายังมองว่าจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
อนาคตมันอยู่ตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องของราคาแต่มันคือเรื่องของอนาคตที่เรายอมที่จะ pay off อะไรบางอย่างคือ trade off กับเรื่องที่แบบคนจะสบประมาทหรืออะไรเราก็ยัง humble ที่จะ stack sat ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมคิดว่าไอ้ภาพอย่างเงี้ยมันจะเริ่ม ผลิดอกออกผลแล้วก็ เริ่มคนเริ่มเห็นแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่มาพัฒนาหรือมาสร้างอะไรบน บน infrastructure อันใหม่เนี่ยมัน มันให้ผลในรูปแบบไหน เพราะจริงๆแล้วถ้ามองในมุมของทางธุรกิจจริงๆเนี่ย เอาเวลา แต่ละแต่ละอย่างมันจะมี wave มี cycle มีอะไรของมันใช่ไหมเวลาที่เราพัฒนาหรืออะไรพวกนี้เนี่ยแล้วก่อให้เกิดประโยชน์กับคนใช้เนี่ย ไอเนี่ยเดี๋ยวมันจะ return ออกมาเป็น เป็นอ่าเป็นผลเป็นกำไรเองโดยที่เราไม่ต้องออกแรงอะไรมากไอ้เรื่องพวกนี้ ใน wave นี้ผมคิดว่าน่าจะได้เห็นแล้วมันจะไม่ใช่ zero sum game อย่างที่หลายๆคนคิดกันแต่มันจะเป็นเรื่องเรื่องของรูปแบบธุรกิจที่มันจะมันจะมีคนที่ตั้งใจสร้าง value เพื่อให้คนอื่นที่จะพร้อมที่จะ pay เพื่อ value อันนั้นครับ
คือมันมันมันไม่หายหรอกเพราะว่าโลกนี้มันยังไงมันก็ มี supply ของคนที่ไม่ค่อยมีความรู้เนี่ยค่อนข้าง infinite นะฮะแต่ว่า demand ไม่ค่อยมี นะคราวนี้เนี่ยเอ่อ Bitcoin ถามว่าคราวนี้ที่บอกมีอะไรใหม่ภาพมันเปลี่ยนไปยังไงเนี่ยนะฮะมันได้หลายด้านมากเลยในด้านเทคโนโลยีเนี่ยอย่างที่บอกคือถ้าเราเทียบปี
อืม ครับ
สองพันยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยผมจำได้ตอนนั้นผมนั่งอยู่ด้วยกันกับเนี่ยคุณเก่งพี่ต้นและกนกรกับไปปาร์ตี้งาน Bitkub ตอนนี้มันเอาทำ high ตอนนั้นผมยังพูดอยู่เลยผมนึกไม่ออกมันจะเอาทำ high จากอะไรมันจะขึ้นจากอะไรเพราะว่า Bitcoin ยังเจอปัญหาเดิม Bitcoin ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นยังไง Bitcoin ปี สองพันสิบแปด ก็เป็นอย่างนั้นคือคือปัญหาเดิมของมันการรองรับธุรกรรมจำนวนมากก็ยังมีปัญหาค่าโอนแพงก็ยังมีปัญหา SegWit ช่วยได้บ้าง Lightning ยังไม่มีคนใช้นะฮะยังเป็นแค่เทคโนโลยีที่ผมพูดบ้าบอคนเดียวอยู่ในไลฟ์ของผมแล้วทุกคนก็แบบไหนอ่ะไม่เห็นมีใครใช้เลยอะไรเงี้ยผม run node ผมก็ไม่รู้จะ
อืม
connect กับใครจะเอา Bitcoin ไปซื้อของก็นอกเหนือจากไปงาน Bitcoin Conference ก็ไม่ได้เคยใช้ที่ที่ไหน นะฮะแต่ว่า บริษัทที่นำ Bitcoin มาใช้เนี่ยมันหลังจากนั้นนะมันค่อยๆจริงๆมันเริ่มเติบโตมาตั้งแต่ สองพันสิบแปด นั่นแหละแต่ว่ามันค่อยๆเริ่มเติบโตจนจนถึงจุดที่มันเริ่มมีคนได้ใช้งานจริงอ่ะนะฮะเราได้เริ่มเห็นภาพเนี่ยก็ช่วงหลังจาก cycle สองพันยี่สิบเอ็ด ลงมานะเอ่อหนึ่งใน หนึ่งในตัวแปรสำคัญเลยมาปีที่แล้วนี่เอง สองพันยี่สิบสาม ก็คือที่ที่ผมจะเคยพูดถึงบ่อยนะฮะชื่อว่า Nostr เป็นเอ่อ social media protocol decentralized social media protocol ที่ทุกวันนี้คนยังใช้ไม่เยอะหรอกนะฮะไม่กี่แสนคนแต่ว่ามันเจริญเติบโตมาค่อนข้างรวดเร็วมากๆในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา
อืม
เอ่ออย่างเมื่อคืนนี้ขณะที่ Facebook ล่มนะฮะก็ Nostr ก็ไม่ล่มนะหมายถึงว่ามันไม่ล่มอยู่แล้วล่ะผมเล็กกว่าเยอะแต่ว่ามันไม่มีเซิร์ฟเวอร์กลางไม่มีศูนย์กลางไม่มีโปรโตคอลไม่มี censorship นะครับวันก่อนผมเอ่อไลฟ์เรื่องที่ผมรู้ว่าถ้าคุยเรื่องนี้บน YouTube เนี่ยผมโดนสั่งปิด Channel ทันทีก็สามารถที่จะไลฟ์กันดื้อๆเลยบน
อืม
Nostr ได้ stream ได้ทำอะไรได้แล้วความสำคัญคือ Nostr เนี่ยมัน integrate Bitcoin Lightning อยู่ในตัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือเวลาที่เราจะกดแทนที่จะกดไลค์ให้กันผมโพสต์รูปเจ๋งมากเลยแล้วคนชอบเอ่อเขาแค่กดไลค์เฉยๆผมไม่ได้อะไรเขาสามารถจ่าย Bitcoin ให้ผมได้จ่าย Satoshi ให้ผมได้ หลังจากที่มี Nostr มาผมผมใช้การทำธุรกรรมบน Bitcoin วันหนึ่งเกิน สิบถึงยี่สิบ ครั้งทุกวันนะฮะ
โอ้โห
เอ่อ คือคือมันมันง่ายเราแทนที่จะกดไลค์เราก็กด zap ให้ก็ได้เราส่งหนึ่ง Satoshi ก็ได้ ซึ่งทุกวันนี้ก็ก็ประมาณสองสตางค์กว่าๆก็ต้องคิดละนะฮะวันก่อนเมื่อก่อนส่งหนึ่งซาโตชิมันไม่ถึงสตางค์ใช่ไหม
อืม
ก็เอ่อพอดีเงินบาทมันเสื่อมนะเมื่อเทียบกันแต่ว่าเอ่อพอเราเราทำอย่างเงี้ยมันก็จะมีเรื่อยๆมันมีมันมีศิลปินที่แบบขายงานศิลปะไม่จำเป็นต้องไปทำ
อืม
เอ็น เอฟ ที ทำโทเค็นอะไรเลยงานศิลปะ paint ให้ดูมาเล่นให้ดูแสดงดนตรีให้ดูแล้วไลฟ์มาแล้วคนก็สามารถจ่ายเงินให้เพราะว่าเขาชอบนะฮะเอ่อศิลปินเอนลี่คอสเตโลใช่ไหมวันก่อนแสดงสดได้ไปสิบสามล้านซาโตชิเงี้ยนะฮะก็
อืม โอ้โห
ก็ถือเป็นเงินที่เยอะนะประมาณ สองถึงสาม แสนบาทที่ที่เล่นเล่นไลฟ์ในบาร์คืนเดียวนะครับมีคนออกมาทำ เขียนบทความแชร์กันทำพวกแบบว่ามันจะมี subscription แบบจ่ายรายเดือนก็มีคือแบบมันมีหลายอย่างที่จะเกิด business อยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มเห็นการมาเจอกันของเทคโนโลยีของเงินที่ไร้พรมแดนกับเอ่ออินเทอร์เน็ตที่ไร้การปิดกั้นนะใน Nostr กับ Bitcoin อันนี้อันนี้ผมมองว่าสนุกซึ่งมันดันไปผลักดันให้เกิดพัฒนาการอื่นๆที่แบบก่อนหน้านี้มันเหมือนกับคนก็คุยกันในเชิงคอนเซปต์ แต่ไม่มีใครทำจริงๆเพราะไม่รู้ทำไปแล้วใครจะใช้มันก็สนุกไงในช่วงปีที่ผ่านมาทำแล้วมันมีคนใช้ก็ทำกันใหญ่เลย นะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านของ Layer สองที่พัฒนาไปไกลมากนะ Lightning ใช้งานได้ง่ายขึ้นเยอะมาก Wallet ใหม่ๆออกแบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ใหม่เดี๋ยวนี้คนแบบอยากจะรับส่ง Bitcoin กันทันทีไม่ต้องรอ on chain transaction มาถึงโหลด Blink โหลด Wallet of Satoshi ถึงมันจะเป็น custodial ก็เถอะแต่คุณจะได้แบบได้รับลิ้มรสของการทำธุรกรรมแบบทันทีโดยไม่มีตัวกลางได้โอเคมัน custodial มีตัวกลางแต่ว่า ก็ก็อย่างน้อยก็เริ่มเข้ามาในโลกนั้นแหละนะฮะ เข้าไปใน Nostr ได้ Zap กันได้แบบนี้มีพวก Layer สามนะฮะ Federated เอ่อ Chaumian eMint ทั้งหลายนะครับที่สามารถทำให้คนที่อาจจะ ไม่ได้เชี่ยวชาญนักเอ่อเริ่มใช้ได้ด้วยการที่แบบมีคนในชุมชนเป็นผู้สอนแล้วก็สร้าง e-mint ของชุมชนขึ้นมาอันนี้ก็จะเริ่มมีการใช้งานเยอะในทางฝั่งของทวีปแอฟริกานะครับมีเทคโนโลยีในการใช้ Bitcoin โดยไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ตที่เราคุยกันว่ามันทำได้ในเชิงคอนเซปต์เนี้ยก็มีโปรเจกต์อย่างคุณโงทัตโซนะฮะของเอ่อมาชันคุระเขาก็ทำแล้วสามารถที่จะแบบส่งรับส่ง Bitcoin ไม่ว่าจะเป็น Lightning หรือ On-Chain เนี่ยผ่านโทรศัพท์มือถือด้วย เอส เอ็ม เอส ธรรมดาได้ นะหรือว่าแม้กระทั่งใช้กระดาษใช้จดหมายก็สามารถรับส่ง Bitcoin กันได้ ซึ่งมันส่งผลให้แบบมันได้แทรกซึมเข้าไปอยู่ในพื้นที่ต่างๆนะพวกแบบว่าหมู่บ้านต่างๆชุมชนต่างๆแอฟริกากลางไนจีเรียไนจีเรียนี่มีคนใช้เยอะมากเพราะว่าสกุลเงินตัวไนราของเขาเนี่ยมันล่มสลายรวดเร็วมากๆก็กลายเป็นคล้ายๆเป็นทั้งที่เก็บเงินแล้วก็เป็นสกุลเงินที่เขาสามารถใช้จ่ายประจำวันได้อย่างสะดวกสบาย นะฮะเมืองอย่าง Prospera หรือหรือเอลซัลวาดอร์เองก็เริ่มเห็นการใช้งาน Bitcoin ที่สูงขึ้นเรื่อยๆ เอลซัลวาดอร์ในปีแรกที่ประกาศมามีการใช้งาน Bitcoin ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ คนก็ไปถึงแล้วก็บอกนี่ไง fail เห็นไหมประกาศ Bitcoin Legal Tender ไม่มีใครใช้เลยตอนนี้ขึ้นมาถึงประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละคนก็ยังอุตส่าห์ไปทำข่าวว่าเนี่ยสองในสามล้านไม่รับ Bitcoin
อืม
แต่ภายในปี สอง ปีคือมันโต สิบ เท่า ยี่สิบ เท่าเนี่ยนะฮะก็ก็ไม่ค่อยนำเสนอข่าวตรงนั้นอะไรแบบนี้นะแล้วก็ประเทศเขาก็ กำไรจากการลงทุนไปเยอะแยะส่วนใหญ่แต่ข่าวก็จะเน้นไปนำเสนอว่าขาดทุนเท่าไหร่แทนซึ่งมันไม่ได้มี คืออันนั้นอันนั้นผมผมแวะนะฮะแต่ว่ากลับมาที่เรื่องตรงนี้ในเชิงเทคโนโลยีเนี่ยมีมี มีของเล่นใหม่เยอะแล้วกันเรียกว่า Bitcoin มารอบนี้ เหมือนไปไปช้อปปิ้งของเล่นมาแล้วว่าติด equipment มาเต็มตัว skin ทองเรียบร้อยนะฮะยังมีเทคโนโลยีที่รออยู่ในท่อกำลังใกล้จะออกอีกเยอะเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบที่เขาเถียงกันอยู่สรุปเราจะทำ check template verify ไหมเพื่อที่จะทำเทคโนโลยีที่เรียกว่า covenant ได้นะฮะเราจะสามารถที่จะ ใช้ Bitcoin ที่อยู่ในธุรกรรมโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ Bitcoin นั้นก็ได้แต่จะมีสิทธิ์เคลมที่สามารถตรวจสอบได้นอก chain ซึ่งซึ่งจะยิ่งแบบยิ่งทำให้ Lightning มันยิ่งขยายและเร็วได้มากขึ้นกว่าเดิมอีก Ark Network ก็สามารถทำงานได้อะไรเงี้ยนะฮะโอ้อีกเยอะมากๆ L Enhance นะฮะเอ่อ OpCat ซึ่งตัวนี้เถียงกันเยอะมากว่าจะเปิดดีไหม Concatenate ซึ่งเป็นสคริปต์ที่ ทรงพลังสุดๆสามารถทำให้ Bitcoin เอ่อทำอะไรได้เยอะขึ้นอีกเยอะแต่ก็อาจจะเปิดช่องโหว่ก็ยังถกเถียงกันอยู่นะครับหรือ BitVM ที่สามารถ run พูดง่ายๆก็คือเอ่อ run Circuit Board Circuitry บน Bitcoin สามารถทำ low level programming บน Bitcoin ได้เป็นเอ่อ Turing complete low level programming เอ่อซึ่งก็แปลว่าทำอะไรก็ได้แล้วนะฮะเพราะฉะนั้น เอ่อนี่คือฝั่งแค่ฝั่งเทคโนโลยีฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็คือทางฝั่งของ เอ่อ institution นะฮะฝั่งของสถาบันเมื่อกี้พูดถึงไปแล้ว Spot Bitcoin อี ที เอฟ ถือเป็นก้าวสำคัญก้าวสำคัญที่เลี่ยงไม่ได้ถึงแม้ว่าผมจะมีความเป็นห่วงอยู่บ้างแต่บอกว่าเลี่ยงไม่ได้ มันก็กลายมาเป็น staple ของตลาดทุนของโลกไปแล้ว เราอย่าลืมว่า มันไม่ใช่แค่พวกเราที่ถือกันนะครับในเมื่อโลกทางการเมืองการปกครองแล้วการเงินสถาบันการเงินผู้คนที่มีอำนาจทางการเงินต่างๆเนี่ยนะฮะมี
อืม
stake กับมันแล้วด้วยเนี่ยมุมมองมันก็จะเริ่มเปลี่ยนไปคนที่ใจปิดอยู่เดิมก็จะเริ่มเปิดใจมากขึ้น นะเราเห็นได้จากตัวอย่างว่า องค์กรที่ตั้งตัวเป็นศัตรูกับ Bitcoin มาตลอดตั้งตัวเป็นศัตรูถึงทุกวันนี้เขาก็ยังตั้งตัวเป็นศัตรูกับอิสรภาพของมนุษยชาติทั้งโลกอยู่ตลอดอย่างเช่น ดับเบิลยู อี เอฟ เนี่ย เมื่อสองวันนี้เองเพิ่งปล่อยวิดีโอเกี่ยวกับการขุด Bitcoin มาแล้วแสดงให้เห็นถึงภาพที่อย่างคนอย่างผมเนี่ยพยายามพูดมาเป็นปีแล้วว่าการขุด Bitcoin เนี่ยมันช่วยเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตพลังงานช่วย stabilize grid ช่วยดึงรายได้เข้าสู่ชุมชนช่วยสร้างงานสร้างอาชีพนะฮะเขาก็นำเอาประเด็นพวกนี้มา present เพราะอะไรล่ะก็เพราะว่า BlackRock ซึ่งเป็นผู้หนึ่งในผู้บริหารสำคัญขององค์กรอย่าง ดับเบิลยู อี เอฟ เข้ามาถือ Bitcoin เป็นแสน Bitcoin จะคิดว่ามันไม่เกี่ยวคงไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งทางด้านสถานะของมันการยอมรับของมันในโลกการเงินทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเยอะเรื่องของ nation state เองนอกเหนือจากเอลซัลวาดอร์เนี่ยก็ยังมี เราก็จะเห็นอย่างล่าสุดก็จะมีอาร์เจนตินาที่เปิดเสรีทางการเงินไม่ได้บอกว่าใช้ Bitcoin เป็น legal tender แต่คือใช้ multiple currency เป็น legal tender ซึ่งก็รวมถึง Bitcoin ด้วยคุณจะเอา Bitcoin ไปจ่ายภาษีก็สามารถทำได้นะฮะประเทศอีกหลายประเทศที่ค่อยๆเริ่มมีการขยับไปใช้นะครับเคนยาประชาชนเริ่มใช้กันเป็นประจำอะไรเงี้ยในเลบานอนนะฮะในเวเนซุเอลาพวกนี้อาจจะใช้ในลักษณะของ stable coin แต่ก็มีการใช้คริปโตแล้วก็เป็น Bitcoin based stable coin แบบนี้มีเยอะ นะฮะเพราะฉะนั้นมาปีนี้ อย่างที่ผมผมบอกจริงๆผมแชร์รูปนี้นิดนึง เป็นการ์ตูนนะครับ
นะครับ
น่ารักดีไม่มีอะไรลีน่าเซเช่นะครับ
อืม
แฟนของแซมสันมาว
อืม
บอกทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกนี่ปี สองพันยี่สิบเอ็ดอะราคา Bitcoin ขึ้นไปทำ all time high อะ มันตั้งอยู่บนอะไรอะตั้งอยู่บนตั้งอยู่บน
อ๋อ
FUD FOMO ตั้งอยู่บน บ้านเอ๊ะตั้งอยู่บน House of Cards ที่เกิดจากการแบบ lending DeFi การเสกเงินเงิน
ไม่มั่นคง อืม
fiat เงินปลอมเงินการโกงเงินลอยเงินที่ไม่มีอยู่จริงของ เอฟ ที เอ็กซ์ อะไรเงี้ยนะฮะการใช้ leverage เออ เพื่อขึ้นไปแตะ all time high แล้วหลังจากนั้นก็ถล่มลงมา รอบนี้ เขามั่นคงขึ้นเยอะ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเขาสามารถไปสร้างไอ้กองนี้อยู่ข้างบนนี้ได้
อืมอืม
<laughs> ไม่ใช่เราค่อยถล่มลงมาใหม่ นะ นี่คือสาเหตุอันหนึ่งแหละที่ทำให้ให้เวลาที่มัน break high แล้ว high เดิมมันจะกลายเป็น support ผมไม่รู้หรอกมันไปไกลถึงขนาดไหนแต่ว่า ระดับ หกหมื่น เนี่ยมันจะกลายเป็น support ละ นะครับหลังจากนี้เพราะว่าโครงสร้างมันสร้างขึ้นมาถึงจุดนี้ละ
อืม